เราเสียบปลั๊กแต่มันยังไม่ทำงานจะทำงานตอนเมื่อเราปรับยกเปิดตัวนี้ขึ้นปุ๊บไปตัวนี้ติดพัดลมสองตัวนี้ทำงานแล้ว
ครับ ตัวนี้กับตัวนี้ฮะ
ตัวนี้ใช่แต่ตัวนี้ไฟฟ้าไอ้ตัวนี้แดดแสงอาทิตย์ แต่ ระบบความร้อนยังไม่ทำงานทำงานตอนเมื่อเราปรับอุณหภูมิ
อ๋อนี่ตัวสับตั้งอุณหภูมิ
นี่เราปรับไว้50
ครับ
องศา
ฮะ
ทำงานไฟตัวนี้ติด ทำงานแล้วตัวนี้คืออันนี้คือสวิตช์หลอดไฟ
อ๋อ
ช่วย
อันนี้คือท่อลมกัน
ใช่ห้ามจับเด็ดขาดเลยให้
ครับ
ของอ่ะ สุกเลยอันเนื้อ
<laughs>
ตู้อบ
เอ้า
พลังงานแสงอาทิตย์
มันใช้ตัวทำความร้อนแบบไหนครับไอ้ท่อนี้
แบบ 3 ระบบ
ท่อ
ทั้งไฟฟ้า
ฮีเตอร์ลมร้อนอยู่ในนี้
อ๋ออยู่ข้างล่าง
ใน control ใช่ในนี้ถ้าเกิดเราไปไว้ข้างนอกเดี๋ยวเราโดนน้ำโดนอะไรไฟดูด
ค่ะ
ครับ
นี้เราแยก control ออกมาอยู่ในนี้เลย
ฮะ
ฉีดน้ำล้างได้ไม่เป็นไร
ครับอ๋อฉีดน้ำล้างได้
แต่ ได้แต่อย่าฉีดขึ้นบนฉีดลงพื้นได้
ครับผมแล้วน้ำออกตรงไหน
น้ำนี่มันมีช่องอยู่
ช่องระบาย
อ๋อ มีท่อ ลมร้อนหนึ่งสองท่อ
สองช่อง
เป็นอบกล้วยอบอะไรได้
คือมันทำงานสามระบบ
ได้ค่ะ
ฮะ
ได้ทุกอย่าง
ตัวนี้คือหลอดไฟแล้วก็ลมร้อนแล้วก็แดด
สมุนไพร เห็ด
ครับผม
ปลาหม
ถ้าไม่มีแดดตัวูนี้แทนแดด
เนื้อ อัญชันได้หมด
อ๋อแทนแดด
แทนแดดลมร้อนนี่คือ
มะม่วง อบให้แห้ง
นี่เป็นการเหมือนตู้อบลมร้อนที่ไปติดตะแกรงที่ซื้อ4 70,000 80,000 40,000อะไรที่มันมี
ครับ
แต่ตัวนี้ทำงานระบบเดียวกัน
อ๋อ
แต่ตัวนี้เราเพิ่มจากตู้ของที่ลมร้อนขึ้นมาคือมีแสงไฟช่วย
ครับ
ร้อนแป๊บเดียวมันเริ่มร้อน
ค่ะ เป็นตู้ ระบบ 3ระบบนะคะ
พอมันร้อนมันก็ตัด ออกเอง
ตัดอัตโนมัติ
เดี๋ยวได้50มันจะตัดรอแป๊บ
อ๋อ ผมก็ดูหลายๆเจ้าแล้วล่ะ
ค่ะ
ครับ
ของพี่มันครบ อ่า
เพราะเราผ่านมานานแล้ว
มี 3ระบบนะคะ
ครบแล้วราคาใช้ได้เลย
ที่
ตะแกรงเราเป็นตะแกรงสแตนเลสเกรด304 นะคะ
ถ้าเป็นเจ้าอื่น
ครับ
ก็รับจากผมนี่แหละ
ครับ
ค่ะ
ตัดละ
ถ้าเรา
อ๋อนี่แป๊บเดียว 50เลย
ปรับไว้
ใช่
50มันก็จะตัด
ตัดละเห็นไหม
ครับ ถ้าตากแดดปุ๊บอันนี้ก็ออโต้
ใช่ค่ะเดี๋ยวลองเอามาตากแดดดูก็ได้ค่ะ
ใช่ออโต้ทำงานแล้ว
ครับ
ทำงานเลย
เดี๋ยวลากมาทางตากแดด
ถ้าตัวนี้แดดร้อนพอไฟฟ้าจะตัดตัวเองไม่ทำงาน
ครับ
ตัดตัวเองแต่ยกเว้นหลอดเราปิดเปิดปิดเอา
อืม
คือถ้ามีแดดเราก็ปิดหลอด
ครับ
ถ้าไม่มีแดดเราก็เปิดหลอดแค่นั้นเอง
ถ้ามีแดดเราต้องใช้ลมร้อนด้วยไหมหรือใช้ก็
ถ้าเราปรับไว้มันก็ไม่ทำงานอยู่ดีเพราะว่าความร้อนมันได้ลมร้อนก็ไม่
ถ้ามีแดด
อ๋อครับ
ทำงาน
ลองมาก็ได้ค่ะถอยรถออกไปแล้วก็ลากมาตรงแดด ก็ได้ค่ะลอง โซลาร์เซลล์ดู อันนี้ลองไฟฟ้าแล้วตอนนี้เราก็มาทดสอบ พลังงานแสงอาทิตย์ดู
ใช้พลังงานได้ด้วย
ใช่พลังงานแสงอาทิตย์มันก็จะทำให้เรา
ทำอยู่ในนั้นเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ มันจะทำให้ประหยัดไฟไงถ้าเรามีแดดนะเราก็เสียบปลั๊กยาวๆไว้เลย แต่ถ้าเกิดไม่มีแดดปุ๊บ
เนี่ย
เราก็ ไฟฟ้ามันก็จะทำงาน
แบบเก็บปลั๊กข้างในนะเอาครับ
เอาปลั๊กมายาวๆเลยแล้วก็ลากไว้ตรงกลางแดดเงี้ย
ปลั๊กยาวใช่ไหม
มีปลั๊กยาวไหมคะมาลอง
อันนี้ยาวไหมน่าจะยาว นี่น่าจะถึง
ยาวถึงไหม ถึง ค่ะ นี่นะคะ เรามาลอง ทดสอบพลังงานแสงอาทิตย์ดูนะคะ
แต่ตอนนี้ไฟฟ้าเราตัดใช่ไหมไม่ได้เสียบ
นี่คือ
ไม่มีไฟนี่ไงถ้ามีไฟจะติดตรงนี้
ครับ นี่ถ้าอันนี้เปิดได้ ถ้า
ถ้ามีแดด ถ้าเราไม่ได้เสียบไฟตัวนี้ก็ทำไม่ทำงาน
เสียบหรือยังคะลอง
ครับ
ไม่ได้เสียบ
เสียบ
เปิดแล้ว
ไม่มีไฟ
เนาะ
แล้วให้คุณแม่ดูแม่จะได้ทำได้ ง่ายๆค่ะ
ให้ลูกเขาทำเลย
ทำได้ช่วยกันได้ช่วยกันดู
คอยช่วยเขา
เห็นไหมครับ
มาแล้ว
มาแล้วค่ะ
เนี่ยเราสับขึ้น
อ๋อมีหลอดหลายหลอดเลย
ค่ะ
ถ้ามีแดดเงี้ยเราก็ปิด
แล้วก็ปิดซะ
อ๋อ
ไม่ต้อง
เพราะว่ามันมีแดดแล้วเราไม่ต้องใช้ไฟช่วย
เนี่ยตอนนี้เราปรับอุณหภูมิไป50แต่มันจะไม่ทำงานเพราะว่าในตู้มันร้อน
ครับ ไอ้หมายถึงว่าลมร้อน